นะถึงเวลาเราจะได้อนุโมทนาพระสงฆ์เจริญพุทธมนต์ธรรมจักรกับประวัตนสูตร นะก็ถือว่าเป็นธรรมะชั้นสูง นะให้ท่านสาธุชนทั้งหลายได้ยินได้ฟังนะเพื่อเกิดความเป็นมงคล
ฝั่งนี้ 3 กล่อง ไปตรงนู้นได้เลยครับ3กล่อง
ในพิธีการหล่อหลวงพ่อสมหวังณอารามวัดศรีวลีน้อยก็ขอเชิญเจริญศรัทธาท่านสาธุชนทั้งหลายช่วยบอกต่อเลยนะ
มันร้อนนะ
บอกต่อๆกันไปว่าวัดศรีวลีน้อย ในวันที่ 11 จะมีการหล่อหลวงพ่อสมหวัง59 นี้
เจ๊บอกว่าจะมาใกล้
และ ขาดเสียไม่ได้ อะไรกัน
เจ๊ยิ้มหน่อย
ผ้าป่ามหากุศล นะโดยการนำของ รองนะ กำนันไม่ใช่รองกำนันนะ <laughs> รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลศรีจักรจระเข้ใหญ่กำนันอุทนเงินเคราะห์อดีต ท่านก็มาทำหน้าที่ฝ่ายบริหารขององค์การบริหารส่วนตำบลศรีจักรจระเข้ใหญ่ทำหน้าที่รองนายกเป็นหัวเรี่ยวหัวแรง มีคณะทำงานออกประชาสัมพันธ์อยู่ตลอดเกือบจะ 1 เดือนแล้ว
มาครับทุกคน วันนี้พามากิน
นะท่านก็ไป
ร้านเจ๊ออยปากแดงหอยทอดผัดไทยนะทุกคน
ขอของเป็นสมณคุณในการทอดพระป่ามหากุศลในครั้งนี้
แต่วันนี้มีแต่หอยทอดนะเจ๊บอกว่าทำไม่ทันเลย
จะได้นำเอาจตุปัจจัยต่างๆนี้ไปบูรณะปฏิสังขรณ์ของอารามวัดศรีวลีน้อย
หอยทอดก็ขายดี
ในการก่อสร้าง
ใส่เยอะๆเยอะๆ
สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ไปก่อสร้าง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลส่วนหนึ่งไปก่อสร้างโรงพัก ไปชุมชนของตำรวจ ของวัดศรีวลีน้อยนะมีทุกอย่าง
มาเที่ยวงานกันได้เลยนะทุกคน
นะมีทั้งด้านสุขภาพมีทั้งด้านรักษาความสงบ
งาน วัด ศรีวารีน้อยนะทุกคนสมุทรปราการ
นะ
งานจะมีจนถึงวันที่
ให้ใกล้กับ
11
โซน ทางราชการคือมีสถานปฐมพยาบาลคือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
กุมภาพันธ์เลยนะครับทุกคน กับร้าน วาย
มีโรงพักมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อจะได้
ฮัลโหล กับร้านเจ๊ออย
ป้องปราม พวกมิจฉาชีพต่างๆจะได้รวดเร็วทันใจ
ปาก อะไรนะเจ๊ออยปากแดงหอยทอดผัดไทยโอ้ยบัก
ให้ประชาชนได้ปลอดภัย ก็จะมาก่อสร้างสิ่งเหล่านี้อีกส่วนหนึ่งเพื่อให้ท่านได้รับอานิสงส์หลายๆอย่างด้วยกันเพราะการก่อสร้างนั้น
ครับ <laughs> หาย ครับ
อานิสงส์ของการสร้างบุญสร้างกุศลไม่เหมือนกันนะคือ ให้ท่านสาธุชนทั้งหลายได้มีโอกาสได้ก่อสร้างกระเบื้องมุงหลังคา
<laughs> เดี๋ยว ถ้าลูกค้าไม่อยู่แม่ค้าก็เอาให้ลูกค้าท่านอื่นก่อนนะครับผม
ก็เติมเข้าไป ในศาลาการประจากแม่อนุโมทนา
ก็มีเรื่อยๆนะวันนี้
บ้านก็ไม่มีเช่าเขาอยู่
<laughs>
เช่าเรามันก็สร้างปัจจัย
โอ้โหดูกระทะนี้กระทะใหญ่มากทุกคน
ที่สำคัญ คือปัจจัยอะไรบ้างล่ะปัจจัยสี่
ไข่จะหมดแผงแล้วเนี่ย
แต่อย่างอื่นไม่มีไม่เป็นไร
ประมาณ
โทรศัพท์ไม่มีไม่เป็นไรแต่ปัจจัยสี่หนึ่งอะไรบ้างอาหาร
นี่ ประมาณ30 ห่อได้นะ
ขาดได้ไหมไม่ได้ เราต้องกินเพื่อบำรุงร่างกาย อาหารยารักษาโรค มีไหมต้องมีปวดหัวเป็นไข้ตัวร้อน
ร้านเจ๊ออยนี่ก็จะใช้หอยสดนะทุกคน
ต้องพึ่งโรงพยาบาล อะไรอีกที่อยู่อาศัย
รู้ไหมว่าทำไมถึงเรียกว่าหอยสด
จำเป็นไหมที่หลับนอนที่อยู่พัก
ถ้าหอยสดมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมแกะออกใหม่ๆนะครับ
ไม่โดน ลมไม่ตก
ถ้าเป็นหอยฟิตหอยแช่แข็งมันก็จะจับตัวกัน
แดดฝน เป็นที่หลับนอนเป็นที่พักผ่อน นะ
เป็นก้อนนะครับ
ปัจจัยสี่มีอะไรล่ะเครื่องนุ่งห่ม นะ
นี่ อย่างนี้เลย
เครื่องนุ่งห่มเขาเรียกเป็นอาหารของ
โอ้โห
มนุษย์
ใหญ่ไปไหมครับเจ๊
ไม่ใช่อาหารกินเข้าไปนะ เป็นอาหารให้เรานี้ไม่มีโรค
โคตรใหญ่เลย
เขาเรียกเป็นอาหารของ
ทีเดียวเลยนะครับ
ความไม่มีโรคพอใส่เสื้อผ้าแล้วก็แลดูสวยงามนะ
รอบนี้ หมดแผง ใส่หมดเลยครับเนี่ย
ถ้าไม่ใส่ ไม่ตกไม่แต่ง ก็ไม่เป็นอาหารเรามองไปปั๊บ เราจะเห็นว่าหน้าตาดีมองแล้วดูสวยสดงดงามเนี่ยเขาเรียก
อ๋อเหลืออยู่สี่อ๋อ ว่า
เป็นอาหารผู้ไม่มีโรค
รอบแรกใส่ไป เยอะเหมือนกัน
นะ นี่นะเพราะฉะนั้นปัจจัยนะต่างๆนี้อานิสงส์เกิดชาติหน้าฉันใดเราจะได้มีบ้านมีที่อยู่มีที่ดินมีบ้านก็ต้องมีที่ดินแต่ก็ไม่เคยเสียชื่อเสียงเรียงนามใต้กระเบื้อง
นี่โอ้ ประมาณ 30ลูกได้นะแผงหนึ่งอะ อยากกินต้องรอนิดนึงนะทุกคน
ตั้งจิตอธิษฐานเกิดชาติหน้าฉันใดขอมีที่สักแปลงหนึ่งเถอะอาจจะ100
เจ๊จัดหนักเลยรอบนี้
ไร่1,000 ไร่ก็ได้นะแล้วก็แบ่งขายไปสักที
มาเที่ยวงานกันได้นะผมงานที่วัดศรีวารีน้อยนะทุกคน
แต่ แบ่งขายสักไร่สองไร่นี่มันก็รวยไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะ
งานจะมีจนถึงวันที่
แต่เข้าไป
11 กุมภาพันธ์ 2567 เลยนะครับ
นะ มีที่มีบ้านมีปัจจัยสิ่งสำคัญเหล่านี้ก็จะเกิดนะให้กับตัวเราพาเหตุพบชาติหน้าไม่ต้องไปน้อยใจ นะแม่บางคนน้อยใจทำไมฉันเกิดมาฉันไม่มีอะไรกับเขาเลยบ้านก็ไม่มีรถก็ไม่มี ไม่ต้องไปน้อยใจเขาเรียกว่าวิบากกรรมในชาติปางก่อนส่งเราให้มาเกิดเป็นมนุษย์ถือเป็นสัตว์อันประเสริฐแล้ว เป็นสัตว์อันประเสริฐทุกคนเป็นสัตว์อันประเสริฐเกิดเป็นมนุษย์แสดงว่าเรา สร้างบุญมาดีแต่วิบากกรรมของ องค์พระศาสดาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้
รอ
วิบากกรรมของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
3
บางคนเกิดมาเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีบางคนยาจกเข็นใจบางคนเป็นพิกลพิการบางคนหน้าตาขี้ริ้วขี้เหร่บางคนหน้าตาจะสวย
นี่ ฝั่งนี้ก็ฝั่งนี้ครับ กระทะนี้น่าจะไม่พอ
เขาเรียกวิบากกรรมแต่ชาติปางก่อนส่งมาส่งชาติปัจจุบัน
ดูทรงแล้ว
เพราะฉะนั้นชาติปัจจุบันนี้พระองค์จึงบอกให้เราสาธุชนทั้งหลาย
นี่ ต่อแถวนี้ครับ
อยู่กับปัจจุบันสร้างกับปัจจุบัน
นี่เราต่อตรงนี้ก็ได้ครับเนี่ย เนี่ย
เขาเรียกที่จะทำ
พี่เชิญตรงนี้เลยครับ
สร้างปัจจุบันของเราให้ดีทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจ
<laughs> กลางวันก็ขายดีใช่ไหมเก๊
แต่เขาเรียกกุศลธรรมบท10นั่นเอง
ครับ
แต่
แต่ช่วงค่ำก็จะเยอะหน่อย
กายสามประการ
ว่าหอยทอดนี่ต้องกินร้อนๆนะถึงจะอร่อยนะทุกคน
วจีสี่ มโน สาม แต่มโนคือการ สามเนี่ย เกิดกับขึ้นกับตัวเราในปัจจุบันก็เรียกว่าอยู่ปัจจุบันอย่าไปมองถึงอนาคตเพราะเราไม่รู้ว่าเราไปปรุงไปแต่งว่าอนาคตเราจะต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เป็น อะไรต่ออะไร นะเขาเรียกปรุงแต่งไปเอง แต่เราอยู่กับปัจจุบันนี้ทำให้ดีที่สุด
บรรยากาศ ในงานวัดนะครับผม
โดยใช้หลักธรรมขององค์พระศาสดาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาใช้ในชีวิตของเราเราจะได้เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอเชิญเจริญศรัทธาท่านสาธุชนทั้งหลายที่เพิ่งเดินทางมาถึง มีหลายรายการให้ท่านสาธุชนทั้งหลายแต่ข้างในมีถวายสังฆทานนะคุณพ่อคุณแม่นะคุณพี่คุณน้อง
โอ้ดูถั่วงอก
นะเดินเข้าไปข้างในศาลากลางกระจาดแหมดูแล
ทุกคน
มีทยอยกันไปไม่มากนะทยอยกันไปไม่มากขอเชิญเจริญศรัทธาท่านสาธุชนทั้งหลาย บอกว่าอาทิตย์ที่แล้วเราก็มาถวายสังฆทาน วันนี้ก็ทำได้อีกนะ ทำได้อยู่เรื่อยๆ
ตอนนี้ถั่วงอกไม่พอแล้วนะครับเนี่ย
การสร้างบุญสร้างกุศลก็บอกให้ทำอยู่เรื่อยๆเหมือนกับการฟังธรรมเหมือนกัน นะสุตตะคือฟังเขาว่าฟังอยู่เรื่อยๆเราจะได้ใช้ใคร่ครวญธรรมอยู่ตลอดเวลาเราจะได้ถึงความเป็นอนิจจังของเรานะ อะไรนะ อ๋อก็ เราอนุโมทนาอ้าวแต่เห็นต่อแถวยาวเหยียดนะมี เจิมหน้าผากมีประน้ำพระพุทธมนต์ ขอเชิญนะครับศรัทธาตรงไหนไปตรงนั้นนะ วันนี้มีโอกาสแล้วไม่ต้องนิ่งนอนใจคุณพ่อคุณแม่คุณน้องนะไม่ต้องนิ่งนอนใจหลวงพ่อเสืออยู่ในวิหารนะ
หอยทอดกระทะหนึ่งนี้ต้องใช้เวลานะครับผม เนี่ยกรอบๆก็อย่างต่ำก็ประมาณ
ข้างหลังนี้มีหลวงพ่อสมปรารถนาแต่หลวงพ่อเสือบอกว่าทำไมชื่อจุก
15 นาทีนะครับ กว่าจะเสร็จนะ ใครว่า
เป็นพระคู่วัดของวัดศรีวลีน้อยอยู่ในวิหารประมาณ 100 กว่าปี
ผัดนานนี่ไม่นานนะทุกคนก็อยู่ประมาณนี้นะครับผม
นะที่คำว่าหลวงพ่อเสือหมายความว่าหลวงพ่อปานท่านมีวัตถุมงคลคือเสือ
แต่ละคนนี่สั่ง 2 3 4 5 เลยนะครับผมทุกคน
ในการก่อสร้างวัดประมาณ 100กว่าปีมาแล้วท่านมาเป็นประธาน
ครับ
ในการปล่อพระท่านก็เอาวัตถุมงคลของท่าน นะ
ครับ
บรรจุไว้ในองค์พระประธานในอุโบสถวัดศรีวลีน้อยก็บอกว่ามีวัตถุมงคล
ครับนี่ วันนี้ถั่วงอก 50โลนะทุกคน
ของหลวงปู่ปาน
ใกล้จะหมดแล้วเหลือถังเหลือ
หลวงปู่ปานหรือหลวงพ่อปาน
กระมังเดียวเท่านั้นเอง
เป็นวัตถุมงคลที่ สาธุชนผู้ใจบุญใจกุศลทั้งหลายมีความเชื่อมีความศรัทธาในหลวงพ่อปานแล้วก็เสือหลวงพ่อปาน นะก็ใครไม่ทราบประวัติแล้วเสือหลวงพ่อปานก็ลองไปหาประวัติดูนะอาจจะมี อิทธิฤทธิ์มีปาฏิหาริย์มีเป็นมงคลขนาดไหนก็ ท่านไปกราบไปไหว้ไปขอพร ใน มหาวิหารของวัดศรีวรีน้อยที่อยู่ด้านในนะแล้วก็มีอดีตท่านเจ้าอาวาสอยู่ข้างใน นะมหาวิหารด้วยก็ขอเชิญเจริญศรัทธาท่านสาธุชนทั้งหลายที่เพิ่งเดินทางมาถึง ไม่ต้องนิ่งนอนใจไม่ต้องลังเลใจมีแบงค์ใหญ่ก็มาแลกแบงค์ย่อยนะ ทำตามกำลังศรัทธา
นี่ตอนนี้ก็เริ่มเหลืองแล้ว
แบงค์ใหญ่นี่ตั้งแต่แบงค์20ท่านก็แลกได้แบงค์50ก็แลกได้แบงค์100ก็แลกได้ นะแบงค์500แบงค์พันแลกได้ทั้งนั้น นะทำตามกำลังศรัทธาที่เรียกว่าแบงค์ใหญ่เนี่ยคือมันใหญ่สักใบเล็กไปหาใหญ่ <laughs> นะ ก็ทำด้วยศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสทำด้วยนะสมรรถนะของตัวเอง นะอย่าทำเกินเหตุ นะเรามี100เราอาจจะทำแค่20ทำ30ทำ50นะทำได้นะไปแลกปัจจัยเพื่อจะได้อานิสงส์หลายๆอย่างด้วยกันเช่นการสร้างพระป่าทอดพระป่านะก็ เราได้อานิสงส์นะของการทอดพระป่ามนุษย์สมบัตินิพพานสมบัติ
สั่งหอย ตกใจหรือเปล่าครับว่า
สวรรค์สมบัติจตุปัจจัยต่างๆไม้ที่บำรุงเสนาสนะต่างๆนะ
ตกใจหรือเปล่าว่าสั่งเยอะ เนี่ย อ๋อ
โดยมีท่านเจ้าวาดวัดศรีวรีน้อยพระครูประหลัดสุวัฒนไมลีคุณท่านก็
เจ๊ขายดีครับวันนี้ เจ๊บอกว่าพรุ่งนี้
จะบอกว่าแบ่งสรรปันส่วนให้ท่านสาธุชนทั้งหลายที่มีอานิสงส์หลายๆแบบหลายๆอย่างด้วยกัน
ลงหอยอีก100 โลนะครับ
นะนี่เป็น
หอยสดใช่ไหมครับใช้หอยสดนะ
วัตถุประสงค์ฝากให้ท่านสาธุชนทั้งหลายส่วนรางวัลนั้น ใบละ200 บาท
ใช่ดู
นะ
ก็รู้ครับผมว่าเป็นหอยสดนะครับทุกคน
ถ้าเป็นใบ เอาวัตถุมงคลสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีไปหนึ่งองค์
ถ้าเป็นหอยฟิตมันก็จะ ออกแข็งๆนะทุกคน
นะองค์ใหญ่นะ
อันนี้เป็นหอยสดมันก็จะนิ่มๆหน้ามันถึงแพงนะทุกคน
หนึ่งองค์เลยเอาไปบูชาที่บ้าน นะแล้วก็มีของสมนาคุณ เป็นของสมนาคุณนะ เดี๋ยวจะบอกว่าของสมนาคุณนี้ไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
นี่ อันนี้ก็เป็นลูกค้าในร้านนะก็สลับกันไปนะทุกคน
กำนันสุพลเงินคอยหรือรองนายก สุพลเงินคอยนี่ท่านไปขอมาเพราะคณะของท่าน
ฝั่งนี้
มีทองคำมีมอเตอร์ไซค์ 4-5 คันมีวัดเครื่องใช้ไฟฟ้ามีตู้เย็นโอ้สารพัดที่จะบอก
ก็หน้าร้านแล้วก็
เป็นร้อยกว่ารายการนะ
ลูกค้าในร้านด้วยนะครับผสมกันไป
ที่ท่านเห็นนี่ยังไม่หมดนะ จักรยานนี่เต็มไปหมดเครื่องใช้ไฟฟ้าก็เต็มไปหมด
อาจจะรอนานนิดนึงนะทุกคนแต่ได้กินแน่นอนนะครับ
ทั้งหม้อหุงข้าวทั้งตู้เย็น เยอะแยะไปหมดเลยแต่นี่เป็นของสมนาคุณ แล้ววันที่ 11 จะจับ ที่ท่านเขียนชื่อเสียเรียงนามพร้อมโทรศัพท์ไว้แล้วเราก็ม้วนใส่ไปในกล่อง แล้วก็หมุนจับใครขึ้นมาคนนั้นก็ถือว่าได้ของสมนาคุณงานประจำปีของวัดศรีวรีน้อยในการทอดพระป่ามหากุศล บอกกล่าวกันให้เข้าใจ เดี๋ยวจะบอกว่า นะเป็นรางวัลนะจะบอกรางวัลของ ทอดพระป่ามันก็ไม่ใช่จะเป็นของสมนาคุณให้ นะโดยการจับฉลาก นะโดยการทำฉลากนะก็ เอาให้ถูกหลักในทางพุทธศาสนาด้วยเดี๋ยวจะบอกเป็นรางวัลทอดพระป่าแล้วมีรางวัลไม่ใช่นะ <laughs> นะเดี๋ยวจะเข้าใจผิดเดี๋ยวบอกมาวัดศรีวลีน้อยแล้วมีทอดพระป่ามีรางวัลให้ไม่ใช่แต่มีของสัมมนาคุณให้เพราะว่า ด้วยความ เมตตาของบุคคลที่ ร่วมบริจาค นะต้องการจะบริจาคมอเตอร์ไซค์ นะ2 คันหรือ3 คันนี่นะเครื่องใช้ไฟฟ้าตู้เย็นโทรทัศน์เครื่องอบ นะหลายๆอย่างด้วยกัน นี่แหละด้วยความปรารถนาของบุคคลที่ให้ นะคือเป็นของสัมมนาคุณ
<laughs>
นะท่านมีส่วนช่วยบำรุงเสนาสนะต่างๆมีส่วนช่วยในการสร้างสมเด็จพุทธาจารย์โตพระมรังสีมหาวิหารประดิษฐานอย่างอารามวัดศรีวลีน้อย มีใจเป็นกุศลสงเคราะห์ที่จะสร้างโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล เป็นที่รักษาให้กับพี่น้องประชาชนโดยทั่วไป สร้างโรงพักส่วนหนึ่ง เป็นที่ป้องปรามมีเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยอำนวยความสะดวกดูแลความปลอดภัยนะให้ทันท่วงทีเป็นการป้องปรามนะผู้เป็นมิจฉาชีพให้อยู่ใกล้ๆกับพี่น้องประชาชนนะที่มีที่อยู่ด้วย นะก็จะได้สะดวกกับพี่น้องสาธุชนผู้ใจบุญใจกุศลทั้งหลาย ที่บอกด้วยความเข้าใจ นะเพราะว่าส่วนใดส่วนหนึ่งนั้นท่านได้บริจาคการทำงานอาบเหงื่อต่างน้ำมาเป็นเดือนเป็นปีด้วยกัน
โอ้ขายดีครับวันนี้สุดปังเลยนะครับผม ใกล้จะหมดแล้วนะทุกคน
วันนี้ได้มีโอกาสมาก็ได้ทำการจาคะให้เป็นผู้ให้
คนดูคิวก่อน คิวยาวนะผมรอแป๊บหนึ่ง
ฝากไว้ในพุทธศาสนา
น่าจะอีกกระทะหนึ่งนะผม
จะได้เป็นพลวะปัจจัยภายในภพชาติหน้าของเราด้วยความตั้งอกและตั้งใจ
รออีกหนึ่งกระทะนะครับ แต่ละคนเนี่ยก็สั่ง3 4 5 เลยนะครับผม
วันนี้มีโอกาสอันดีแล้วขอเชิญเจริญศรัทธาท่านสาธุชนทั้งหลาย มายังงานบุญ มหากุศลงานประจำปีของวัดศรีวลีน้อยแล้วด้วยความตั้งใจด้วยความมีศรัทธาด้วยการให้ทั้งกายทั้งใจทั้งวาจาก็ดี ขอบารมีบุญที่ท่านเป็นอย่างใจขอบารมีบุญสิ่งศักดิ์ทั้งหลายในสากลและพิภพ
นี
บารมีทวีคุณหลวงพ่อเสือศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อหมอศักดิ์สิทธิ์ยังอารามวัดศรีวลีน้อยหลวงพ่อทวดเอี่ยมน้ำทะเลเจด สมเด็จพุทธาจารย์โตพระมังสีและ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในสากลเลยพบจงโดนบันดาลประทานพรให้ท่านสาธุชนทั้งหลายที่ได้กล่าวนามมาแล้วก็ดีไม่ได้กล่าวนามก็ดีจงประสบแต่สิ่งที่มงคลสมบูรณ์พูนผล ในสิ่งอันพึงปรารถนาจงทั่วกันทุกคนเถิด พระเดชพระไตรรัตน์ทุกลิงล่าทุกตัวเทพเทวาผู้เป็นใหญ่จงพิทักษ์ให้ท่านได้รอดปลอดภัยเจริญใจจตุรพิธประสิทธิพร ให้อายุยาวเนิ่นเกินทวีวันทวีมงคลสโมสร มีแต่ความสุขาสถาพรจะยืนนั่งนอนเพลิดเพลินเจริญลม คิดสิ่งใดให้สมอารมณ์คิดทั้งญาติมิตรเคารพรักสมัครสมานสิ่งลาคีจะได้มีมาแผ่วบานขอให้มีแต่ความสุขสำราญตลอดกาลและนานเทินสาธุ
หมดแล้วครับกระทะนี้
คุณสุรสิทธิ์ไปไหน นะ คุณสุรสิทธิ์มาแล้วได้ครบหนึ่งครึ่งชั่วโมงพอดี
โอ้ได้ประมาณ 30นะครับ คลิปนี้ก็เราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมอย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะผม
มาได้แล้วคุณสุรสิทธิ์มาได้แล้ว เป็นนายกคนหนึ่งเป็นโฆษกคนหนึ่งรอท่านหมูน้อย
กับ ร้าน เจ๊ออยปากแดงนะผมหอยทอดผัดไทยนะครับทุกคนกับงานวัดศรีวารีน้อยนะครับผมจังหวัดสมุทรปราการนะครับผม
จะได้ เลิก นะ
หรือแวะมาอุดหนุนนะครับงานจะมีจนถึงวันที่ 11 เลยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม
ขอเชิญต่อเลย